สวัสดีนะคะ วันนี้มีบริการดีๆมาแนะนำกับเพื่อนๆกันค่ะ ในการเพิ่มไลค์โพสต์ของ Facebook นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไลค์คนไทยด้วยนะคะ คลิกลิงก์จากด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยค่ะ
ในหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเว็บไซต์ KM-Social นะคะ จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบบริการกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือเชื่อมต่อจากอีเมลตรงนี้ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะ ไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ด้านบนสุดค่ะ ตัวนี้จะมีแพลตฟอร์มอยู่นะคะ สามารถเลือกแพลตฟอร์มกันไปก่อนได้นะคะ ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายบริการด้วยกันนะคะ สามารถเลือกกันไปได้เลย แพลตฟอร์มตรงนี้เลือกเป็น Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นไลค์คนไทยตรงนี้ค่ะ บริการด้านในมีทั้งไลค์และอีโมจิคนไทยนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้ 24 ตัวไลค์ขวามือจะเป็นรายละเอียดค่ะ ตัวนี้ลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้ ก็ขอเลือกเป็นโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้ละกัน กดที่เวลากันได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้ ยอดเดิมอยู่ที่ 276 นะคะจำนวนตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 20 ใส่กันไป 20 ค่ะ ในราคา 10 บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักพักหนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน แถบหน้านี้จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้นะคะรอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งค่ะ ในด้านช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 3 ช่องทางด้วยกัน ตอนนี้ก็ใช้ได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยจะเป็นสแกน QR Code รองรับทุกธนาคาร ได้รับโบนัสถึง 5%ด้วยกัน คริปโตตัวนี้นะคะ โอนเงินต่างประเทศตัวนี้จะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้าติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเติมเงินช้า ยอดเข้าช้านะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ หรือแอดไลน์ตรงนี้กับแอดมินให้แก้ปัญหาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ ในนะแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถค่ะคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนเราก็จะได้รับโบนัสถึง 5%กันด้วยกันนะคะ มีซีรีส์จีนให้ดูด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดตรงเติมเงินเข้ามาแล้ว 500 บาทขึ้นไปก็จะได้รับการดูซีรีส์ฟรีๆกันด้วยกันนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วนหรือยกเลิกก็จะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยค่ะ มีบริการด้วยนะคะ ทุกๆบริการ ทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้นะคะ สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ
ในขณะนี้นะคะ ยอดไลค์โพสต์จากคนไทยแท้ๆเลยนะคะ ได้จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ